โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yogating Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวอีก2ตัวนั่นคือ มิคาสะกับ ชื่ออะไรวะ เอล Levi ครับผม ต้องเข้าใจว่าผมก็ไม่ค่อยจำชื่อผู้ชายอะนะ และทีนี้ Levi หรือไม่ผมอ่านว่าอะไร มัน Levi ผมอ่านเป็นเลวี่ นะครับผม ก็ไม่อยากจะเรียกผิดหรอกนะ แต่ในบางทีมันชื่อน่ารักกว่า ก็ต้องเข้าใจกัน ตัว2ตัวนี้ผมถือว่าเป็นตัวที่เล่น เรียกว่ายากที่สุดก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่า skill ของมันคือการ เป็น skill โจมตีในการใช้พลิกแพลงนะครับ เช่นตัวนี้จะเป็นการกระโดดสับลงมา ใช้สำหรับในกรณีที่ เอ้ย ผิดติดตึก กรณีที่เราบินอยู่สูงกว่านะครับผม อย่างนี้ครับผม แล้วก็สับลงมาครับผม แน่นอนครับว่าท่าแบบนี้นะครับ ท่าที่มันเป็นพลิกแพลงหรือท่าที่มัน advance ยากๆอ่ะ ย่อมได้คะแนนสูง แต่ว่า มันก็ทำให้สิทธิ์ตายเราสูงขึ้นเช่นกัน เราจึงไม่นิยมเอามาเล่นกันเท่าไหร่ ไม่อะคนนิยมเอามาเล่นเยอะเลยแหละ แต่ไม่ค่อยนิยมกด skill เท่าไหร่ เพราะกดไปก็วืด พอวืดเสร็จปุ๊บ มันจะมีเวลาประมาณ 0.5 ถึง 1 วินาทีที่เราจะขยับไม่ได้นะครับผม จังหวะนั่นแหละไททันก็อร่อยเราเลยอ่ะ ไม่ได้ห้ามไม่ให้เล่นนะครับผม แต่ใครจะเล่นก็ รับรู้ถึงความเสี่ยงในการใช้ skill นะครับ เนี่ยผมจะใช้ดีในจังหวะอย่างนี้ครับผม แบบที่เราอยู่เหนือมัน กระโดดซับชึบ แต่ถ้าพลาดก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม จะโดนไล่ นี่ครับผม 300 นะครับผม เป็น damage ที่สูงนะครับ โอเค ตัวนี้ขอพอเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะ2นาทีละ เราก็จะไปดูตัวต่อไปนะครับ คือ Levi หรือเลวี่ของเรานั่นเอง เปลี่ยนด่านด้วยครับ เพื่อกันแหลก สู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้น skill ตัวนี้ก็พอๆกันเลยครับผม advance มากๆ นั่นก็คือ จะบอกไงดี เหมือนในหนังที่เล่นกับ เหมือนในหนังที่มีฉากแอนนี่ครับผม skill นั้นก็คือ อุ้ย โดนแรงเหวี่ยง เอาใหม่ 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 ไม่เท่ ไม่เท่ นั่นก็คือ การหมุนนั่นเองครับ อ้าว เอาใหม่ครับผมขอโทษที ต้องเข้าใจนะครับ การเล่นคนเดียวมันเป็นอะไรที่ลำบากนะครับ ไม่มีเพื่อนล่อให้ skill ของตัวนี้ก็คือการหมุนนะครับ หมุนในรูปแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเป็น skill advance ที่ใช้ยากมากทีเดียวเชียว ซึ่งผมกล้าบอกเลยว่าผมเองก็ใช้ไม่เป็น นะครับ ใช้กี่ทีก็จะโดนจับรูปแบบนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสามารถใช้ได้ก็เอามาอวดกันสักเล็กน้อยนะครับผม เพราะผมเห็นคนที่ใช้ได้จริงๆ แล้วแบบใช้แบบ damage 300-400จริงๆมีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นคุณก็เอามาให้เราดูนะครับผม แปะภาพเป็นหลักฐานลงมาเลยนะครับผม อยากเห็นเหมือนกัน เอาละครับ สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แม้แต่ในเกมหน้าตามันก็ยัง นะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ